รถสปอร์ตเกียร์ manual รถที่ใครหลายคน confirm ว่าขับสนุก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กอยู่ที่ Porsche Center Bangkok นั่นเองค่ะ อยู่กับรุ่นพิเศษรุ่นนี้เลยนะคะ นี่ก็คือ Porsche Carrera T นะคะ รุ่นที่หลายคนบอกว่าขับสนุกมากเป็นเกียร์ manual นะคะ แต่เล็กไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าขับเกียร์ manual ขับยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าพิเศษยังไง อย่างแรกเลยนะคะ คันนี้เนี่ยหลักๆเขาจะเน้นในเรื่องของความ lightweight นะคะ น้ำหนักเบากว่าปกติถึง 30 กิโลเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกระจกค่ะเขาก็จะเน้นในเรื่องของ กระจกน้ำหนักเบา แล้วก็ลดเสียงด้วย และยังไม่พอค่ะ ตัวเกียร์นะคะจะใช้เป็นเกียร์ manual นะคะ 6 speed เพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะ และยังมีนี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่นั่งไม่ได้นะ <laughs> เพื่อลดน้ำหนัก แล้วจริงๆวางอะไรได้ไหมคะนี่อันนี้
วางของได้ปกติครับ
ก็วางของได้อะไรได้นะคะ เพื่อความสนุก การขับสนุกมันๆ และก็ตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะลายใหม่แน่สวยงาม แล้วก็รวมไปถึง ได้สติกเกอร์ด้วยนะคะ นี่ให้เราเขารู้ว่าเราขับเกียร์ manual เป็นนี่เป็นไง เท่ไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูในรายละเอียดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นตัว decorative sticker set ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสี Gentian Blue นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมาในสี Vanadium Grey แต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตัวสติกเกอร์นะคะ รวมถึงด้านข้างด้วย นี่อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะ ไม่แน่ใจว่าหนูในกล้องเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเป็นเหมือนคล้ายๆสีดำแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นสีน้ำเงินค่ะ ไฟหน้านะคะเขาจะให้มาเป็น matrix เป็นเดิมๆอยู่แล้ว มาในส่วนของตัวล้อ ล้อเนี่ย standard เป็นล้อลายนี้เลย Carrera S Wheel นะคะ ซึ่งจะเป็นข้างหน้า 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย 21 นิ้วค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็พิเศษอีกเหมือนกัน เราใส่แพ็กเกจตัว exterior ที่เป็นสี Gentian Blue นะคะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยก็จะมาเป็นแบบตัดสี Gentian Blue เช่นกันค่ะ แล้วก็นี่เลยด้านหลังนะคะ 992.2 เนี่ยก็จะมาเป็น ตัวนี้จำนวน grille เนี่ยมันจะน้อยลง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีdetail ด้วยการที่เขาทำเป็นสี Gentian Blue อีกเหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลย ติ๊กมาแล้วมันมาทั้งพวงเลย แล้วก็นี่เลยโลโก้ อันนี้สีน้ำเงินนะ นี่ค่ะก็จะตัดนะคะกับสีขาว ทำให้ดูมีกิมมิคมากขึ้น แล้วก็คันนี้นะคะก็ยังให้ตัว Sport Exhaust เป็น Standard ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงจะมีตัว PASM นะคะลบ 10 มิล ซึ่งก็คือจะเตี้ยมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็การขับขี่ก็ทำให้แบบสปอร์ตสนุกมากขึ้นนะคะ นี่เลย ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะเป็น Noise Insulated Glass เนอะก็จะมีความแบบเบา แล้วก็เก็บเสียงด้วย มาดูภายในกันดีกว่า นี่ค่ะ และนี่คือภายในนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้นี่ตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ตัว Sport Chrono ที่เป็นสีน้ำเงินเช่นกัน แล้วก็trim ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ตัวแพ็กเกจอีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมาทั้งหมดเลย รวมถึงตัวเดินด้ายนะคะ ก็จะเป็นสีGentian Blue แล้วก็โลโก้ 911 นี่สวยงามนะคะ เขาก็จะแบบเป็น feel นี่เลยนี่เลย ยาวมาถึงนี่เลย ตัวพวงมาลัยอีกเช่นกันนะคะ trim ก็จะเป็นสีน้ำเงิน ด้านข้างด้วย นี่ โอเค แล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนค่ะนี่เลย มันคือตัวสติกเกอร์รูปโลโก้เมื่อกี้นะคะ ก็คือเกียร์ manual นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นแบบ feel ไม้วอลนัทนะคะ ก็คือแบบโอ้โห ดูแบบเท่สุดๆ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ที่จะเป็นMT สัญลักษณ์ manual transmission นะคะ แล้วก็ยังมีนี่นี่นี่ตัวนี้เป็นโลโก้นะคะ เกียร์ manual อีกเช่นกัน แล้วก็นี่นะคะเรื่องของตัว front lip เนี่ยเขาจะมีมาให้เป็น standard แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Sport Exhaust นะคะ ที่ให้มาเป็นอีก standard อีกเช่นกันค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะใส่มาเป็นแบบ GT Sport Steering Wheel นะคะ ก็จะกระชับเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีตัวแบบหมุดน็อตที่ดูสปอร์ตขึ้น ข้างในก็คือภายในสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนติ๊กทีเดียวแล้วมันก็มาครบหมดเลย และความพิเศษก็ประมาณนี้เลยค่ะ ราคานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 13ล้าน49นะคะ ใส่ออปชั่นก็แล้วแต่เลยว่าจะใส่เท่าไหร่5แสนล้านหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้า เผื่อว่าถ้าใครอยากจะมาลองกด config นะคะ ก็ติดต่อเล็กได้เลย หรืออยากมาดูรถจริงนะคะ ก็ยังไงเชิญที่ Porsche Center Bangkok สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย